สวัสดีสบายดีค่ะ ฉันจันดาวแซบซีดนะคะนะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องจันดาวแซบซีด Channel เป็นไงน้อง น้องตามหา เด็กน้อยสี่โตนั่นน่ะ น้องงาวงาวงาวฮ้องซุมื้อ เวลามาหลังบ้านก็บ่กล้าให้น้องมา เพราะว่าน้องสิฮ้องตลอดเลย บางเทื่อก็ต้องปิดประตู ปิดประตูหลังบ้านไว้เนาะ ปิดประตูนี้ไว้นะจ๊ะ นะ ปิดประตูนี้ไว้ เพราะว่าบ่กล้าให้น้องออกมา เพราะว่าน้องสิเอิ้นงาวงาว งาวงาวงาวหา งาวงาวหา เอิ้นงาวงาวหา เอิ้นหาว่า เออ เขาอยู่ไสน้อ ไปไสแล้วน้อ ออกมาหลังบ้านแล้วคือบ่เห็น ปกติออกบ้าน ออกหลังบ้านมาสิมาดมกัน ไม่เห็น อะ อันนี้บ่เห็นนะคะ ร้องงาวงาวงาว เล่นอยู่ผู้เดียวบัดนี้นี่ เอ้า เล่นอยู่ผู้เดียว ฮ้องอยู่งาวงาว เล่นอยู่ผู้เดียว น้องบ่อยู่แล้ว น้องไม่อยู่แล้ว ลูกชายทั้งสี่ไม่อยู่แล้ว ฮ้องอยู่งาวงาว งาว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  งาวงาวงาว เบิ่งกันล่ะ ขนาดอาบน้ำหายมันก็ไปเกลียกิ่งอยู่นั่นน่ะ เออ เกลียกิ่ง น้องไม่อยู่แล้ว น้องไม่อยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวหาน้องนะ เดี๋ยวหาน้องไปทั่วทีปนะ <laughs> หาจะได้หาบ่พ้อ <laughs> ฮ้องงาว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  เออ แต่จะพ่อดมกลิ่น แต่จะดมกลิ่นน่ะ ให้ดมกลิ่นอยู่เนี่ย อ่ะนะ แต่จะดมกลิ่นเนี่ย ตามหาดมกลิ่นอยู่ ดมหาดมกลิ่นอยู่เนาะ เออ น้องอยู่ไส น้องไปไสเบิดเนาะ ฮะ อ่ะ ย่างดม ดม ดมกลิ่นนะคะเนาะ น้องบ่อยู่ เอา เอาพ้นซะ เอาพ้นซะ น้องบ่อยู่ก็พ้นซะ อ่ะ น้องบ่อยู่ น้องไม่อยู่ อ่ะ พ้น น้องไปไหน น้องไปไหน น้องไม่อยู่แล้ว โอ้ น้องไม่อยู่แล้ว ดูสิน้องไม่อยู่แล้วเอาโชว์กล้องใหญ่เลย น้องไม่อยู่แล้ว น้องไปไหนนะ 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 น้องไม่อยู่แล้ว น้องไม่อยู่แล้วนะ น้องไม่อยู่แล้วจ้าโอ้น่าสงสาร มีใครมาไหม ไม่มีใครเลย ไม่เห็นมีใครมาเลยเนี่ย มีหนูอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย ไม่มีเสียงร้องใครเลย ไปดูสิเร็ว ไปเร็วไป ไป ไปสิเร็วโอ้ดมใหญ่เลยดูดิ โอ้ยดมหากินใหญ่เลยเนี่ยนะ โอ้ ดมหากินใหญ่เลยกินอยู่ไหน ไม่มีอ่ะมองไปมองมาอ่ะไม่มี เอ้ยหมุนตัวดีกว่า เกียร์กิ้งอยู่แถวเนี้ยเผื่อมีมา อ่ะเผื่อมีมาอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย น้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหนหาน้องสิน้องอยู่ไหน เร็วหาน้องสิน้องอยู่ไหนเอ่ย น้องอยู่ไหนมาหาแล้ว พี่มาหาน้องแล้ว ไปเกลียกิ้งแถวไหนมาเนี่ย อาบน้ำได้ไม่นานปุ๊บเปื้อนอีกแล้วไปดูน้องสิเร็ว ไปหาน้องเอ้ยน้องอยู่ไหน หาน้องเร็วเร็วเร็ว ลุก เร็ว เร็วเร็วเร็วลุกหาน้อง ไปเร็วหาน้องน้องอยู่ไหน หาน้องลุกเร็วเร็ว ไหนน้องอยู่ไหนไป นี่ หาน้องเร็วเร็ว น้องอยู่ไหนเอ่ยไปหาน้องเร็ว เร็วหาน้องดิ โอ้ยน้องไม่อยู่แล้วโอ้ยเปื้อนหมดแล้ว ไปเร็วเร็ว ไหนน้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหนเอ่ย น้องอยู่ไหนเอ่ย โอ้ย ไม่มีใครมาดมกลิ่นแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปแล้วเร็ว เร็ว เอาเอา เอา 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 เอาไปเร็วไป ไปเร็วเร็วเร็ว โอ้ยโชว์ใหญ่เลยโอ้ยโชว์ใหญ่เลย ไปเร็ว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  ไปเร็ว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  เอาเจอไหม เจอไหม เอาไม่เจอ ไม่เจอ เจอไหม เจอเปล่า หาเจอไหม เจอหรือเปล่า ไหนห้องอยู่ไหน ไม่เจอแล้วหายังไงก็ไม่เจอ โอ้ย หายังไงก็ไม่เจอดมแถวนี้ยังไงก็ไม่เจอ ดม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  ปีนขึ้นปีนลง จับภาพไม่ทัน ดมอยู่เนี่ยดมหาอยู่เนี่ย สุดท้ายก็ลง ดมหาไอ้เจ้าชู้ ว้ายตำพาพิมพ์จ้ะ พิมพ์ ตำตาพิมพ์จ้ะ หวี หวี พูดน่ะ หวี พูดน่ะ บอกกูให้ บอกกูให้ไง โอ้ยกูให้หลาย เฮ้ย กูให้ไงฮะ ฮะ ฮะเฮ้ย เสียงมาจากไหนฮะ ฮะ ยังมีหลงเหลืออยู่ไหม เอ้ยดูสิเดี๋ยว เดี๋ยวไป เฮ้ยไปดู ไปเร็วเร็ว เฮ้ยมีเสียงหลงเหลือ เออ เร็ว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  เร็ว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  เสียงหลงเหลือเสียงหลงเหลือ ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน ฮะโอ้อยู่ไหน เอออยู่ไหนดิไปดู ไปสิไปสิเร็ว ไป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  เออ เออไปดูสิใช่ไหม ใช่ไหม ไปดูไปดู ไปดูเร็ว ไหน ไปดูสิ เรียกหาอ้าวเรียกหาเออเรียกหา เรียกหา อะอยู่ไหน ฮะ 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 อยู่ไหน มา โอ้ย มาทำไม <laughs> เอาฮะ ไปแล้ว ไปเร็ว หาเร็ว หาเร็ว ไปหา หา อยู่ไหน อยู่ไหน อุ้ย กระดุก อุ้ย กระดุก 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 เอาไปเร็ว อ้าว ไม่ไป อ้าว ไม่ไป <laughs> อ้าว ทำไมไม่ไปอ่ะ ไม่ใช่เสียง ก็บอกแล้วว่าน้องไม่อยู่แล้ว น้องไม่อยู่แล้วก็บอกแล้วไง น้องไม่อยู่แล้ว น้องไม่อยู่แล้ว คิดถึงน้องเหรอ คิดถึงน้องใช่ไหม คิดถึงน้องหรือเปล่า น้องไปไหน โอ้ น้องไม่อยู่แล้วลูก โอ้ย เหงาเลย อยู่คนเดียวเหงาเลย น้องไม่อยู่แล้ว น้องอยู่แล้วเนาะ โอ้ย เหงาทีเนี้ย หาใครก็ไม่เจอ โอ้ ไม่เจอสักตัวเลย ไปไหนกันหมดเนี่ย ทำไมเหลือฉันคนเดียว หาไม่เจอเลย โอ้ย ไปไหนเนี่ย ไปไหนหมด ไปไหนหมด โอ้ย สุดที่รักไปไหนหมดเนี่ย โอ้ย พอแล้ว ขอจบคลิปแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ฝาก Subscribe ให้เขาด้วยนะ